จากคลิป สองสาม คลิปก่อนหน้านี้นะครับเรื่องของการทำอีบุ๊กเนาะตอนนี้ท่านก็จะได้เรื่องของ ตัวรูปภาพไปแล้วนะครับว่าเอาจากไหนนะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของตัว layout template แล้วนะครับว่าเราจะจะวางในรูปแบบไหนนะครับที่เป็นตัว อีบุ๊กของเรานะครับตัวคลิปนี้ก็จะมาต่อกันนะครับ นะครับคลิปนี้ก็มาต่อในเรื่องของการแปลภาษานะครับเนื่องจากว่าในฐานะที่เราเป็นผู้ประกอบการเนี่ยเราคงไม่ได้มี ข้อมูลสินค้าที่เป็นภาษาเดียวนะครับแล้วก็เราก็มักจะหวังพึ่งพิงตัวแปลภาษาอังกฤษซึ่งถ้าเราเป็นรายเล็กมากๆเนี่ยเราก็จะไม่มีงบประมาณมากพอที่จะจ้างคนมาแปลมันแพง นะครับก็จะให้เครื่องมือที่เป็นทางลัดไปก่อนนะครับวิธีการนะครับก็ปกติแล้วเราจะเริ่มต้นจากการใช้ Google Translate นี่แหละครับ นะครับก็ต้องบอกว่าต้องยอมรับว่าวันนี้ Google Translate เองเนี่ยมันก็ค่อนข้างแม่นพอสมควรนะครับแต่มันแม่นมันมันแม่นในระดับหนึ่งละจากไทยเป็นอังกฤษอะไรเงี้ยนะครับหรืออังกฤษเป็นไทยก็แล้วแต่เนื่องจากมันมีการฝัง Machine Learning ซึ่งเป็นตัว เอ ไอ ตัวเล็กๆตัวหนึ่งนะครับที่ช่วยให้แปลภาษาได้เหมือนมนุษย์มากขึ้นนะครับทีนี้บางท่านเนี่ยก็จะมีข้อมูลที่เป็นจุดขายของสินค้าภาษาไทยนะครับก็ขออนุญาตไปดึงมาจากใน Shopee แล้วกันนะครับเพราะว่าง่ายหน่อยนะครับ ผมใช้ใน Shopee แล้วกัน ขอกลับไปที่น้ำผึ้งนิดนึงแล้วกันนะฮะวันนี้มีคุยน้ำผึ้งไปหลายเคสนะครับ นี่ครับแล้วก็ผมสมมติผมเอารูปนี้มานะครับอันนี้ไม่ได้โปรโมทเขานะฮะแต่ขออนุญาตเนี่ยอันนี้นะฮะดูนะฮะ นี่นะฮะ ผมผมจะเอามาแค่คอนเทนต์อย่างเดียวผมขี้เกียจพิมพ์นั่นเองนะครับ โอ้อันนี้ดีกว่าอันนี้ดูเป็นทางการกว่าโอเค นะครับก็เอามาใส่ใน Google Translate นี่แหละครับที่เราใช้กันอยู่ประจำนะครับตัวนี้ ไหมฮะ พอ Google เขาแปลมาเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปเชื่อเขาทั้งหมดนะครับเพราะบางทีมันอาจจะยังไม่ใช่นะครับมันอาจจะเป็นคำที่สื่อสารได้แหละแต่มันยังไม่ดีพอสำหรับการที่จะเอาไปไว้ในสื่อต่างๆนะครับวิธีการของผมเนี่ยก็คือพอเราแปลเรียบร้อยฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ copy ไปครับ นะครับ copy ไปเข้าอีกเว็บหนึ่งนะครับ เว็บเนี้ยชื่อว่า Q U I L L นะครับ B U นะครับ Q U I L L B B O T อันนี้ก็เป็นเว็บ เอ ไอ ตัวหนึ่งนะครับแต่ว่ามันจะมีทั้งเวอร์ชันที่เสียเงินแล้วก็เวอร์ชันที่ไม่เสียเงินนะครับถ้าเป็นตัวฟรีเนี่ยมันก็จะไม่มี ไม่มีรูปแบบการเขียนมันจะต่างกันนะครับ นะครับอันนี้เป็นตัวฟรีกับตัวเสียเงินนะครับมันก็จะต่างกันนิดหน่อยครับเรื่องของจำนวนคำนะครับเรื่องของรูปแบบการเขียนนะครับ เท่านั้นเองที่มันต่างกันนะครับที่เหลือเนี่ยมันก็ จริงๆเราก็ใช้งานได้นะครับใช้งานได้ก็ยังไม่จำเป็นต้องไปจ่ายตังค์ก็ได้โดยส่วนตัวนะครับก็กดที่ตัวนี้ฮะปุ่มสีเขียวมุมนี้ นะครับปุ่มสีเขียวมุมนี้นะครับกด Paraphraser เนี่ยนะครับจริงๆมันมี Grammar Checker ด้วยนะครับแต่ผมไม่เคยใช้นะส่วนใหญ่ผมใช้แค่ แค่ Paraphrase นะครับเท่านั้นเองผมต้องการจะเปลี่ยนนะครับ เนี่ยครับก็มันจะมีตัวฟรีให้สองตัวคือ Standard กับ Fluency เห็นไหมครับถ้าเป็นตัวเสียตังค์ก็จะเป็นพวกนี้นะครับ แล้วก็วางที่เราเซฟมาจาก Google เมื่อสักครู่นะครับ พอเราวางแล้วเนี่ยนะครับเราก็ลองกดปุ่มสีเขียวที่ขึ้นว่า Paraphrase ดู มันก็จะเปลี่ยนคำให้นะครับโอ้เปลี่ยนเยอะเลยนะครับ จาก honey benefit เป็น honey advantage นะครับ เปลี่ยนคำให้นะครับ จาก contain antioxidant to help slow down aging and prevent the occurrence of aging ก็จะเปลี่ยนเป็น antioxidant are present to help slow down aging and stop it from happening ก็คือคำมันจะเปลี่ยนให้ดูดีขึ้นนะครับ ให้ดูให้ดูแพงขึ้นนั่นเองนะครับว่า help the body to be healthy จะใช้คำว่า promote the wellness of the organism a high level of illness resilience อย่างเงี้ยครับ มันก็จะค่อนข้างคำมันดีนะฮะ ค่อนข้างคำดีเลยแหละ แต่ถ้าเราไม่ชอบคำเหล่านี้แล้วก็กดที่สีแดงได้นะครับเนี่ยเรากด refresh ได้ แล้วยังคงใช้ benefit ได้อยู่นะนะครับเขาก็ไม่ได้ห้ามนะครับเนี่ยก็ใช้ได้นะครับ หรือจะเป็น positive effect reward คำมันก็จะแพงขึ้นนะครับ แล้วแต่สมมติเราเป็น honey reward นะครับ ก็จะแพงขึ้นมานะครับ ตัวเนี้ยก็เป็นแบบหนึ่งที่เป็น standard ถ้าจะเอา fluency นะครับ ก็เลือก fluency ได้นะครับ มันก็จะเปลี่ยนให้เลยเห็นไหมฮะ ถ้า fluency ปุ๊บเนี่ยก็เหมือนคนที่เชี่ยวชาญด้านภาษา ก็จะเป็นเป็น advantage of honey นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิม แต่มันจะเปลี่ยนเป็น that aid in the slowing and prevention of aging นะครับ จาก slow down aging จะเป็น prevention of aging ไปละ จาก help the body จะเป็น assist the body นะครับ is staying fit เห็นไหมอันนี้ to be healthy นี่เป็น staying fit นะครับ excellent resilient to a variety of illness เห็นไหมคำมันจะเปลี่ยนและคำมันจะดีนะครับ ผมก็มักจะใช้คำเหล่านี้แหละนะครับในการที่เอาไปทำงานนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างตรงนะค่อนข้างดีเลยแหละนะครับ ก็เวลาเอาไปใช้ก็ copy ไปนะครับ ตัวนี้ก็ได้นะครับ copy ไปนะครับ ก็เอาไปใช้งานในเวลาเราทำสื่อได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จะช่วยปลดล็อกเรื่องของภาษาต่างๆ ของทุกท่านได้นะครับ อันนี้ก็เป็น Grammar Checker นะผมไม่เคยลองไหนๆก็เปิดแล้วนะฮะ ก็ขอลองหน่อยละกันนะไม่แน่ใจเหมือนกัน อาจจะดีก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นตัวตัวฟรีอยู่เนาะดูซิถูกไหมครับมันเช็คให้มี error สองจุดเห็นไหมอูน้อยมากเลยนะ มีจุดนี้นะครับ เปลี่ยนจาก job เป็น work นะครับเห็นไหมฮะแล้วก็ลากเมาส์มาดูนี่นะ ก็เปลี่ยนเป็น work กดได้เลยฮะอ่าหมดไหมหมดไหมอ่า fix all เคาะหนึ่งทีจบเลยครับอันนี้ถือว่าศูนย์ error เลยนะ เรื่อง grammar เห็นไหมแต่ว่ามันยังไม่รองรับภาษาจีนนะครับเนี่ยแต่สมมติเล่นๆนะ ถ้าเราเอาจากเอาจาก Google มาเลยอลองดูนะ วัดใจกับ Google ดูว่าถ้าเป็น grammar Google จะรอดไหมนะครับ รอดไหมฮะอาจจะรอดก็ได้นะ เอา error สองจุดเหมือนกันนะครับ ก็ fix ไปนะครับอ่าก็ไม่ได้แย่ครับ ไม่ได้แย่แปลว่า Google เห็นไหม Google มีตัว Machine Learning ที่ทำให้ grammar มันผิดน้อยมากแล้วนะครับ แต่ว่าตัวคำมันยังไม่สวยพอนะครับ มันเอาไปใช้โฆษณาไม่ได้ เราก็ใช้คำตรงนี้แล้วกันนะครับ ดูแพงกว่านะครับ อันนี้ก็เป็น solution หนึ่งในการที่จะช่วยทุกท่านนะครับ ก็มีอีกหลายตัวนะ มี plagiarism ด้วยการค้นดูว่าไปลอกใครมานะครับ มี citation generator อันนี้ไปลองเล่นดูได้นะครับนะครับไปลองเล่นดูได้ แต่ปกติก็ใช้แค่ paraphrase เองนะครับในงานของเรายกเว้นเป็นนักวิชาการก็จะใช้ตัวอื่นด้วยนะครับ